โอ้ย เขาสินั่งส้มทางหยัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้ยายอันนี้แฟนคลับสุผู้สุคนยายจาไมก้า พาม่วนสิพาตาทองมาหาหยังตาทอง
พามาหามดแดงขบ
มาลุ้นยายเบิ่งสิได้บ่มดแดงมื้อนี้ยายมาหามดแดงยายบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกเด้อจ้ามื้อนี้แต่ติดตามยายเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ
ติดตามได้ตาตา ได้เลย จ้า อุ้ยลุกแล้วแหละ อุ้ยเฮียหมด
เนี่ยมดแดงนะ มีบ่ละเฒ่า
บ่มีดอก
ยายมื้อนี้มาหาแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้ จะเอาไปต้มใส่ปลา เด้อจ้า สิมีบ่สิหมานบ่นี่มา ตาทองมาเบิ่งให้มันลูกสาวเด้อจ้าเด้อเลยเด้อมาแหย่ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ยมีอยู่เด้อจ้าอุ้ยหมานหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ พี่น้อง เกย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  เออ มีอยู่เด้อพี่น้องมามามาแย่กับยายเด้อ เออ
อุ้ยยายหาแต่ของเจ็บๆให้
ยายบ่ได้เข้าโคเข้าป่ายายหาไข่มดแดงหาแต่ของเจ็บๆแต่ท้องวะ
มันขบเจ็บเนาะ
เอออยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะจักสิไปหาหยัง
ให้
หาแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อ
ดูเจ็บออกให้แน่
เนี่ยเลยเนี่ยล่ะตาทอง
ยายหาแต่ของเจ็บๆให้
ให้มึง
น่ะได้น้อยหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยได้พ่อตุ่มใส่แล้วจ้านี่
จ้าจ้าจ้า
ไปเหลือก็เอา ไปเฮ็ดเมียงให้ กินอีกเนาะเถาเนาะแซ่บๆไปเลย เห็นบ่แย่อีกห้างหนึงอีกแล้วจ้า
แม่บ่เห็นนำเด้อพี่น้องเด้อ จักสิกึ่งจักบ่
ฮ้อนแดดจังได้อยู่พาไปทางไหนเนาะเสา
อุ้ยข้าก็มาหาแต่
มาหาสิแลนี่ มาหาคันมาหาก็บ่ได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตำป่น แล้วแลงแล้วง่าย
กระแจ้ง มา ของลงอู
เอา เอา วายหมด
นี่ก็สิให้พอดนะ มือได้ขอ
เอาเถา เอา เอา เอาเถา เอาเบิ่ง เจ้า เจ้า
แม่บ่ได้ใส่พอดนะ
พอดเลย หมดคน
ครบคำนวณที่บ้านเนาะ
เอ้ย ยายจะไปกลับมาม่วนกับม่วนอีหลี กับตาทอง เจ้า เป็นกำลังใจให้ยายเด้อ แฟนคลับ กับหรือแฟนคลับใหม่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับอยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศเด้อจ้าเด้อ เออ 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 อุ้ย นั่นนี่ <laughs> อย่าได้ อุ้ย เห็นเบิ่งเฒ่า เอาเพิ่นเบิ่งก่อน ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเฒ่า เออ โอ้ย นั่น นั่น อย่าพอแล้ว โอ้ย ขอคอย เอ้า จ้าเด้อ เบิ่งสิถ่ายอันนี้ก็ อุ้ย มีแต่แม่เป่งเด้อจ้า มา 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 มาแท้ เดี๋ยว ให้ข้อยถ่ายอันนี้ก่อน ให้ข้อยถ่าย
เออ พอถ่ายไว้ สั่น สั่น
พี่น้องเอ้ย มีแต่แม่เป่งมาเลยเด้อจ้าเด้อนี่ นี่
เอา ซ้ำนี้ก่อน
พี่น้อง
โอ้ย ลูก
ไอ้
เอาแต่กบนี่กูก็พอ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไหลลงอีก
เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาในตาทองไปต้มใส่ปลาเด้อจ้าเด้อ
อุ้ย แน่ว่ะ
จ้านี่
เวลาเขากล้องก็ได้ดอก
เออ ปาด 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 ปาด
ดึงออกไปพุ่นที เอาไปพุ่นทีละ
นี่ บาทที่สามเด้อจ้านี่ ฮือ พี่น้องเอ้ย
ที่สามพี่น้อง
ฮังที่สาม ฮือ นี่ เคาะลง ยังบ่ทันหมดเด้อเฒ่า เออ นี่
บ่ได้ถือไว้
อุ้ย พี่น้องเอ้ย เคาะ เคาะก่อน เคาะ เออ
เอา
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
มือลงโคตรจม
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันเด้อจ้าเด้อ เจ้า มื้อนี้วันหยังเฒ่า
โอ้ย
วันที่เท่าไหร่
วันที่ 26
วันที่ 26
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เป็นวันเกิดของไผล่ะเฒ่า โอ้โห มื้อนี้วันเกิดตาทอง อุ้ย ข่อยบ่ฮู้เด้อเฒ่า จ้าเด้อ เออ เทออก เจ้า มื้อนี้วันเกิดเจ้าก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเจ้าเด้อ ให้มดแดงขบเจ้า
ให้มดแดง
มาหากิน เออ เด้อพี่น้องเด้อ แย่ละ วันเกิดเจ้าก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเจ้าเด้อ
ให้มดแดงขบเด้อ ขบอีหลีนะ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตาทองแหย่มดแดง
จะมาแตกลงมากันดู หมดยัง หาห้างใหม่ดู นี่บ่
ไป
ไหนขอจิถอยลุกขึ้น
นะ
ขอจิย่างมาเบิ่งนี้
เออ
แห้งมันก็บ่อยากเข้า
เอ้ย
ไปแย่แล้วบ่
เขาแย่แล้วติเฒ่า คือบ่แตก เออ ตัวนี้ไข่มันตัวเจ้าปานนั้นว่า
อุ้ย
มีคนแหย่บ่ได้แถเพิ่นว่ามันแตก มีแต่ไข่งามๆ เลยจ้าเด้อ
นี่ตัวพี่
นะ เออ ห้างเดียวกันนั่นแหละเจ้า
เออ เออ เดียว เดียว เดียว
พอสิย่างฮอดนอดอ้อม เออ เออ พี่น้องเอ้ย
เอา รับเชิญเป็นจังได๋ล่ะ
มาเด้อพี่น้อง มาแหย่ไข่มดแดง
พอมีแฮงแล้วก็มดแดงขบ <laughs> เท่านั้นนะ
จ้า เจ้าก็ลองอันนี้ก็นี่แม่ ยายบอกเขาไปนำไหนเจ้า มาเลิก กูเนี่ยมา <laughs> มันหก <laughs> ว่าผิดว่าถืกก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ วันเกิดเจ้า เจ้าได้จักปีเจ้าวาน
62 ปี
62 ปีแล้วนะ โอ้ เฒ่าแล้วก็ยังมีแฮงอยู่นะเฒ่า
เฒ่าแฮงแต่แฮงดีพี่น้อง งับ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 คู่ให้แน่
อุ้ย ได้มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ที่ยายเขาไปนำบ่ได้นี่ เออ นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ย หมานหมานมาเด้อ มาให้มดแดงขบในกันเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับจุผู้ทุกคน มา มา มาเอามือ มาเอาในยายเด้อมื้อนี้
เราย่านมดขบ
ไปต้มใส่ปลา
ต้มใส่หยังก็แซ่บพี่น้อง ตำป่นก็แซ่บ
มันลงไปทางไหนหมดดอก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
นี่บ่ มันคุพอแต่
มันห่างๆ บ่
มันบ่ห่างดอก ของมันห่างก็สิเอ้ย
นะ
มันบ่มี
ติ เรื่อยๆ เถาะ จะได้ก็พอได้กินได้อยากอะไร หาไปเรื่อยๆ ก่อน เออ
บ่ได้หดของหลายมื้อแล้ว น้ำบ่ไหล
เออ ใส่มันขบ มันลงมาทางใต้ เออ <laughs> อ๋อ โอ้ย คูลง มันบินหมดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดบ่บินเนี่ยเจ้ามันจะเหลือ เอื้อ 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 โอ้ย นั่นลงมาจ่อย ตัวนี้ไข่น้อยมัน เคาะ เคาะ หลายอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ เขาใดก็บ่ถึงพุ่น เห็นพอไปบ่อยพุ่น พี่น้อง ถึงบ่ละเฒ่า พู้น ฮังบักใหญ่เลย ยายบ่ฮู้ซูมเด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พู้น เห็นพอบ่อยๆ พุ่นเอง เอ้า ถึงบ่เฒ่า คูบ่พู้น จะคอยลงมา จะคอยมาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันแนมบ่เห็นดอก เด้อจ้าเด้อนี่ เทอีกแล้วเด้อจ้า นี่ได้หลายอยู่
อุ้ย
เออ เหี่ยหมด
ของดึงออกมาก็บ่แนม คุ้มจะกดแต่โทรศัพท์อยู่อีก
ไป ถอยทับไปเฮือนล่ะ แหย่ไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องไข่ใหญ่อยู่ จับออกเด้อ เหี่ยอยู่เด้
เหี่ยตัวใหม่ทางผิดบ่ได้
เออ เออ เออ
พอก่อน พอก่อน ติดกัน
น้องเด้อ พอได้กินได้อยากอยู่ โอ้ย เด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ ได้หลายอยู่เด้อจ้า นี่ ไปกลับคืนไปเฮือน พี่น้องเอ้ย ปลามันงาม มา เฒ่ามาเฮือน <laughs> ไปเฮือนเด้อจ้าเด้อบัดนี้ มาฮอดทาง ฮอดทางแล้ว ทางไปบ้านแล้วเด้อจ้า ไป เนี่ย ลงแง่อยู่แล้วเด้อจ้า นี่สิมีฮังบ่ปะนะ แล้วพี่น้อง พุ่นตาทอง แหย่ ลูกไปแหย่แล้ว มีบ่ละเฒ่า โอ้ย มีบ่ บัดนี้ มาแล้วเด้อจ้า ตาทองหลุดเข้าไปว่าแต่บ่มี มีคือเก่าเด้อ เด้อ ให้ข่อยอันนี้ก่อน อันสุดท้ายเด้อจ้านี่ ถอยมาฮอดเฮือนนี่ ฮือ ฮือ ไปเฮือนแท้แน่นอนมัน <laughs> หมดกะครบ นี่เด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่นี่จ้า ยายมาฮอดเฮือนแล้ว พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะนี่ นี่ เออ ตาทองมาฮอดเฮือนแล้ว ไก่เข้าเฮือน นี่เด้อจ้าเด้อ พอได้กินได้อยากอยู่ นี่ เดี๋ยวยายสิเอาออก เอาไข่ไว้แต่ไข่ เอานี่ไว้แต่นี่เด้อจ้าเด้อนี่ เอาไข่ไว้แต่ไข่ เอาหมี่เป่งไว้แต่เป่ง ถ้าต้มใส่ปลา เอานี่เด้อจ้านี่ ยายเลือกไว้แล้วนี่
มีแต่ยายได้เลือก
ยายเลือกกับตาทองเด้อจ้านี่
ตาทองบ่ได้เลือก โอ้ แม่ยายทองบ่ได้เลือกดอก
นี่เด้อจ้าเด้อนี่ เอาออกไปแล้วว่าถ้าต้มใส่ปลา ตัวนี้ไข่น้อยมันเด้อจ้าเด้อนี่ พอได้กินได้อยากอยู่จ้า หาไข่มดแดงมื้อนี้ หมานหมานหมานอยู่จ้า หมาน นี่เด้อจ้าเด้อนี่ ยายสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ นี่ยายพอได้กินได้อยากอยู่ ยายสิไปหาคลิปแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจยาย ทั้งทางในทั้งต่างประเทศเด้อจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ
สู้เยี่ยม
อย่าลืมตากับยายเด้อ
คลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ